สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาแนะนำช่างปูนนะครับนะเพื่อเป็นอาชีพเสริมช่วงโควิด-19ก็ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ เพื่อว่าเพื่อนช่างปูนก็บางทีก็เป็นปัญหาเรื่องรายได้ได้ก็บางทีก็ยังอ่านไม่มี ก็คือผมก็แนะนำให้ผลิตตัวนี้นะครับ ก็คือ ผมได้ออกแบบแล้วก็ผลิต ก็ ให้เพื่อนๆผลิต ตัวนี้ให้เข้ามาเลย เดี๋ยวในจองของผมมีวิธีการผลิต ก็คือค่าวิธีการผลิต100 บาทก็ซื้อได้ ก็ ซื้อแล้วโอนเข้าบัญชีผมแล้วก็เพื่อนๆก็ผลิตกาใกล้ในชุมชนของตัวเองได้นะครับ เพื่อนๆช่างปูนก็ได้เปรียบในจุดนี้ ก็คนอื่นก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้กันนะครับ กระทั่งนี้ก็มีความพิเศษว่าคือแยกชิ้นได้ ประมาณ30 ชิ้นก็คือระบบน้ำจ่ายแล้วกลับมาเก็บที่เดิม ก็คือ มีระบบน้ำสองชั้น ก็จะรับสับเปลี่ยนกัน กินกระทั่งนี้ก็เป็นกระทั่ง แต่ตอนนี้แต่เอิญยังไม่มีนะครับนะก็คือจะมีตามที่ว่า ก็มีผมเป็นคนออกแบบแล้วก็ผลิตก็คือก็ ตาก็บอกค่ายไอเดียค่ายวิธีการผลิต100 บาทก็ซื้อได้ แต่ถ้าหมอใส่ผมต้องการแบบนี้ ก็คือผมก็ต้องการให้ การผลิตนี้กระจายทั่วประเทศไทยเพื่อว่าสังคม จะได้ประโยชน์จะเกิดอาชีพใหม่กับประเทศไทยแล้วก็ จะเป็นอาชีพเสริมให้กับทุกชุมชน ก็ นี่ผมก็ให้เลย <coughs> วิธีการใช้งานนะครับ ระบบน้ำตัวข้างนอกนี่ก็เปิดมาใช้ เปิดมาใช้เดี๋ยวผมไม่มีตั้งเล็กนะเปิดมาใช้แล้วก็ พอว่า เอามารดต้นปัก อันนี้น้ำมันเต็มอยู่ เดี๋ยวอะไรตัวนี้เลย ระบบน้ำข้างนอกนี่ก็คือเปิดมาใช้แล้วรดต้นปักก็มันลบไปเก็บที่เดิมแล้วก็จะมุ่นลบลงมาทางนี้ตัวนี้ก็สลับลงมาล่างก็คือ กระทั่งนี้ก็พิเศษว่าล็อกน้ำไว้ได้นะครับล็อกน้ำไว้ตอนกลางวันแดดร้อนจัด ก็คือล็อกน้ำไว้ นี่มันได้ข้างใน ล็อกน้ำไว้ได้ คือปักมันจะเจริญเติบโตดีเพราะว่ามันจะได้ความชื้นตลอดทั้งวัน ซึ่งถ้าว่ากลางคืนเรา ตั้งระบบน้ำไม่เหมือนเดิมนะครับตั้งระบบน้ำไว้ให้ปกติ ก็ถ้าว่าช่วงก้นตก ก็เราตั้งระดับน้ำด้วยตัวนี้ ไม่ให้น้ำมันท่วมกั้ง ซึ่งพอใช้งานแล้วก็ น้ำจะลบไปเก็บที่เดิม แต่เดี๋ยวน้ำจะลบไปเก็บที่เดิมนะครับ กระตั้งนี้ก็ยังมีความพิเศษปลูกตัวแตงกวา บวบได้นะครับตัวฟักยาวแตงกวาบวบได้เพราะว่ามี เตไส้กลางฟักอยู่ไส้ตัวอยู่ไส้มุมจะแบ่งเป็นเตกันไส้มุม ก็คือ จะปลูกตัวแตงกวา บวบอ้อมได้ สำหรับเปื่อนๆแต่ว่าไม่มีระบบน้ำนะครับก็คือต้นเจ้าต้นเย็นก็ถ้าเปให้ มีความชื้น ก็คือได้แล้ว ถ้าว่าปลูกในเตว่าใจระบบน้ำถ้าเปให้มันได้ก็คือฉีดให้มันได้ก็คือฉีดน้ำได้เลย ซึ่งก็ตอนปอมาเล็ดก็คือเราต้องซาเปต้องทำวันปอมันออกแล้วก็จ่ายบัวตักรถได้ปกติ ก็ให้เปื่อนๆก็มาเลยเพิ่มเติม รายละเอียดได้ในช่องของผมนะครับก็ กระตั้งตัวนี้ก็เป็นตัวต้นแบบ ซึ่งตัวก่อนจากนี้ก็อยู่ใจอันมากว่า3 ปีแล้ว ก็เพื่อว่าเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนๆในชุมชนของตัวเองคือผมที่ใกล้100 บาทก็ซื้อได้ก็คือ ผมต้องการให้กระจายตัวประเทศไทยการผลิตนี้กระตุกคนดังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจได้ระดับนึงก็โดยการซื้ออุปกรณ์ ก็โดยการกาใกล้พักกันก็ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมได้ ก็ผมได้ออกแบบรุ่นใหม่ก็คือตัวนี้จะเล็กลงก็ให้เพื่อนๆก็มาเลยเพิ่มเติม ก็ผม ก็ต้องให้เพื่อนๆช่วยสำหรับผลักดันเรื่องนี้นะครับ ก็คือ เพื่อนๆช่างปูนก็ต้องช่วยว่าผลักดันตรงนี้ให้กระจายตัวประเทศในส่วนของลิขสิทธิ์เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ลิขสิทธิ์ผมเป็นคนออกแบบอะไรทั้งหมดผมขายแบบนี้ ก็ผมทำคลิปขายให้กับคนต่างประเทศทุกสาขาอาชีพนะครับแต่คลิปนี้ก็เพื่อช่างปูน เป็นพิเศษ ก็ควักเพื่อนๆก็ติดตามนะครับก็ช่วยผลักดัน ให้การผลิตนี้กระจายตัวประเทศ ก็ ถ้าเพื่อนๆโอนมา โอนเข้าบัญชีผมมา ทักแสนคน200,000 คนก็คือผมก็พอได้มีทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับ ถ้าว่า โอนมามากกว่านั้นก็คือเป็นถือว่าเป็นกำไรทางธุรกิจไป ก็เพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จากนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ